สวัสดีค่ะพบกับกลุ่มสาระภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องอักษรควบ เรามารู้จักอักษรควบกันค่ะ ดูเนื้อเพลงนะคะ เพลงนี้จะเป็นการสอนเรื่องอักษรควบได้อย่างดี นักเรียนลองฟังดูนะคะ เด็กดีหน้าตาก็ดีคำควบนะสิที่เคยเรียนแล้ว จดไว้อย่าให้คลาดแคล้วควบแท้ชัดแจ๋วฟังใหม่ฟังใหม่ ออกเสียงสองตัวพร้อมกันจงเชื่อคำฉันมาอ่านเร็วไว เคร่งครัดกวัดแกว่งขว้างควายครูครับกลับกลายคล้ายคลึงครบครัน คำควบไม่แท้นี่นะออกเสียงตัวหน้าตัวเดียวเท่านั้น พุทธาสุดทรงสร้างสรรค์เสริมทับจริงใสต้นใสนกอินทรี ลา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  เด็กดีหน้าตาก็ดีคำควบนะสิที่เคยเรียนแล้ว จดไว้อย่าให้คลาดแคล้วควบแท้ชัดแจ๋วฟังใหม่ฟังใหม่ ออกเสียงสองตัวพร้อมกันจงเชื่อคำฉันมาอ่านเร็วไว เคร่งครัดกวัดแกว่งขว้างควายครูครับกลับกลายคล้ายคลึงครบครัน คำควบไม่แท้นี่นะออกเสียงตัวหน้าตัวเดียวเท่านั้น พุทธาสุดทรงสร้างสรรค์เสริมทรัพย์จริงใสต้นใสนกอินทรี ลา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 ทีนี้เรามาดูกันนะคะจากเนื้อเพลงเนี่ย เขาสอนเราเรื่องอะไร มีสาระสำคัญอย่างไรบ้าง ตอบได้ไหมคะมาดูกันนะคะ เรื่องอักษรควบ เห็นไหมคะ อักษรควบจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกเรียกว่าควบแท้ ลักษณะควบแท้เป็นอย่างไร 1. ต้องมีพยัญชนะต้นสองตัว 2. ต้องอ่านออกเสียงพร้อมกัน ประเภทที่สองนะคะ ควบไม่แท้ ควบไม่แท้เป็นอย่างไร 1. มีพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันนะคะ แต่จะอ่านออกเสียงเพียงตัวเดียวนะคะ แม้แต่ทรอก็ออกเสียงซอโซ่ก็ออกเสียงตัวเดียวนะคะ ถ้านักเรียนดูดีๆก็จะเห็นว่าควบแท้กับควบไม่แท้เนี่ยส่วนที่มันเหมือนกันก็คือมีพยัญชนะต้นสองตัวมีพยัญชนะต้นสองตัว และส่วนที่มันไม่เหมือนกันคือ ถ้าเป็นควบแท้จะอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะถ้าเป็นควบไม่แท้จะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นเพียงตัวเดียวนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ ในคาบถัดไปนะคะ ในรายละเอียดของอักษรควบแท้และควบไม่แท้นะคะ สวัสดีค่ะ